จูงกะสวัสดีจ้า โมตีดเอ้ยโมตีดเอ้ย สำหรับวันนี้ก็มาอีกแล้วจ้า วันนี้จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมอาหารเจแช่แข็งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอาหารเจของคนสวีเดน อาหารเจแช่แข็ง ตอนที่ถ่ายคลิปนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นของประเทศสวีเดน ตอนนี้ก็เลิกงานเพิ่งเลิกงานเสร็จก็ขับรถจากที่ทำงานมาซูเปอร์มาร์เก็ตเลย ก็รู้สึกว่าอยากกินไก่ อยากกินไก่เจ ไม่ได้กินไก่เจนาน มัวแต่กินเมนูผัดๆอยู่นั่นแหละหลายอาทิตย์เลย พอมาวันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเบื่อแล้ว เริ่มเบื่อเอ่อของผัดๆแล้ว อยากกินของแช่แข็งมั่ง ก็เลยได้ฤกษ์ได้ยามมาซื้อสักทีมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ช่วงนี้สี่โมงเย็นเริ่มมีแดดเริ่มมีแสงแล้วไม่มืดแล้ว เมื่อประมาณเดือนที่แล้วมืดสี่โมงเย็นยังมืดอยู่เลยอ่าตอนนี้ก็ขับรถเข้าลานจอดรถของซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นข้างหน้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าอีกาแม็กซี่ อันนี้ก็จอดรถไกลหน่อยไกลไกลทางเข้าออก ถ้าไปใกล้ๆแล้วกลัวไม่มีที่จอด เดินออกกำลังกายนิดนึง อันนี้ก็หน้าห้างโอ้ไม่ใช่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ต Välkommen ภาษาสวีเดนแปลว่ายินดีต้อนรับ สังเกตดูหลาย ๆ ที่จะมีจักรยานขับไปมาขับไปมากัน เพราะว่าที่ยุโรปอ่ะหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ประเทศอ่ะเขาจะใช้แต่จักรยานกันไม่เหมือนบ้านเราจะขี่มอไซค์ที่นี่เขาจะใช้จักรยานกันมากกว่า ผู้คนที่เนี่ยเขาจะให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมมาก ๆ เลย อันนี้ก็เข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเมื่อกี้ก็ไปเลือกผัก ได้ผักมาหลายอย่างอยู่ ได้ผักเสร็จแล้วก็นี่มุ่งหน้าไปที่ตู้ข้างหน้านี่ก็เป็นตู้แช่แข็ง ตู้แช่แข็งอาหารเจ อาหารเจแช่แข็ง ในตู้เนี้ยก็มีหลาย ๆ อย่างให้เลือก มีแต่ของเจทั้งนั้นเลยเนี่ยสองตู้ติดกันเนี่ย มีทั้งลาบเจ ลูกชิ้นเจ ไส้กรอกเจ แล้วก็ไอ้หลาย ๆ อย่างอยู่ไก่เจ ไก่เจก็อร่อยแล้วมีไอ้เนื้อเจด้วย เป็นสเต็ก สเต็กเจ เคยซื้อสเต็กเจมาลองกินสองสามครั้ง กินครั้งแรกรู้สึกว่าเหมือนกินโฟม <laughs> มันเหมือนกัดโฟมเลยสเต็กเจเขาน่ะ <laughs> แต่แต่รสชาติก็โอเคอยู่นะ พอกินได้อยู่ แต่ว่าไก่เจจะอร่อยมากกว่าเนี่ยอันที่หยิบเมื่อกี้น่ะเป็นไก่เจ ไก่เจที่หยิบเมื่อกี้น่ะเป็นกล่องเล็กราคา สามสิบเจ็ด โครน สามสิบเจ็ด โครนก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทบ้านเรา แต่ลืมดูว่ากี่กรัม ลืมเลย ไม่รู้เลยว่ากี่กรัมเมื่อกี้น่ะ หยิบไก่เจมากล่องเล็ก คิดไปคิดมาเปลี่ยนดีกว่า เลยเปลี่ยนมาหยิบเอาอันใหญ่ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วก็หยิบอันใหญ่ไปเลย เพราะว่าซื้ออันเล็กไปแป๊บเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็หมด ขี้เกียจมาหลายรอบ แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านประมาณ สามร้อย เมตรเอง แต่ก็ขี้เกียจ อันนี้ไก่เจเป็นถุงใหญ่ ดูในที่เขาเขียนข้างถุงปริมาณ เจ็ดร้อย กรัม ราคา แปดสิบแปด โครน ก็ประมาณเกือบสามร้อย สามร้อยบาท แต่ก็กินได้นานนะ เยอะอยู่นะ เจ็ดร้อยกรัมนะ อันนี้ก็หลังจะออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะ ยังทำกับข้าวทั้งชุดพนักงานโรงงานอยู่ ก่อนจะทอดไก่ก็จัดการทำน้ำจิ้มก่อน อันนี้ก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ผักชี มะนาว พริกป่นแซ่บๆ พริกป่นไม่ใส่เยอะนะ เดี๋ยวแสบท้อง เดี๋ยวเผ็ด เดี๋ยวปวดท้อง เมื่อสามเดือนก่อนตอนที่เปิดเพจใหม่ๆอ่ะ ก็เคยถ่ายรูปอาหารเจแช่แข็งในในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้แหละ ทำคลิปลงในเพจนี้แหละ ไปถ่ายทั้งตู้แบบนี้แหละ ตู้เดิมๆที่เราถ่ายวันนี้แหละวันนั้นอ่ะ เลยมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ถามว่าฝรั่งเขากินเจด้วยเหรอ ทำไมมีอาหารเจแช่แข็งขายเยอะจัง คำตอบคือฝรั่งที่เนี่ยเขากินเจเยอะมากเลย ไม่ใช่แค่สวีเดน ทั่วยุโรปเลยฝรั่งเขากินเจเยอะ บางคนก็ถามอยู่ว่าเขากินเพื่ออะไร อันนั้นก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันเพราะไม่กล้าไปถามเขา <laughs> แต่ก็ดีแล้วที่เขากินเจ เพื่อสุขภาพ <laughs> ฝรั่งบางครอบครัวเขาก็กินเจทั้งครอบครัว แต่ว่าบางคนเขาก็กินบางครอบครัวเขาก็กินเป็นบางคนเป็นบางคนไปเหมือนที่ไทย น้ำจิ้มอันเนี้ยทำเสร็จกินกับไก่อร่อยอร่อย อันเนี้ยทำเสร็จแล้วก็จัดการห่อใส่กระปุก อันนี้ก็ห่อไปกินที่โรงงาน ทำน้ำจิ้มเสร็จก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันพืชลงไป <laughs> น้ำมันพืช ช่วงที่รอน้ำมันร้อนก็เตรียมกระทะทองแดง โอ้ไม่ใช่เตรียมทิชชู่ เอาไว้ซับน้ำมันตอนที่ทอดเสร็จ ไก่เจอันนี้เขาก็ผลิตมาจากพืช ไม่รู้พืชอะไร แต่เห็นมีถั่วถั่วอยู่ด้วย รสชาติมันเหมือนไก่ฟาร์มก็เลยเรียกแต่ไก่เจ ไก่เจ ตอนมาอยู่นี่ใหม่ๆนะไม่รู้ว่ารสชาติอันนี้มันเป็นยังไง คิดว่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทอดนานแค่ไหน ก็ทอดให้กรอบๆเนาะทอดแบบนานจนกรอบเลยน่ะ คิดว่าจะทอดนานแล้วมันจะกรอบแล้วมันจะอร่อยเหมือนบ้านเราที่ไหนได้ มันไม่เสบเลย มันไม่อร่อยถ้าไปทอดกรอบ ต้องทอดแป๊บๆ ตั้งน้ำมันเดือดเอ้ยตั้งน้ำมันร้อนแล้วก็ลงกระทะแป๊บเดียวแล้วก็ยกขึ้น อย่าให้กรอบแค่แบบนิ่มๆอ่ะ อาหารบ้านนี้ก็แปลกประหลาดเนาะ ทอดกรอบแล้วไม่อร่อย เพิ่งเคยเห็น อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วก็ได้เวลาเอาลง จะให้แดงไม่ได้เดี๋ยวมันกรอบแป๊บๆแค่ช่วงให้เขานิ่มๆน่ะ ทอดไปด้วยชิมไปด้วยกว่าจะทอดเสร็จก็ชิมไปหมดหมดไปหลายหลายชิ้นอยู่ อันนี้ก็โลโก้วีแกน ทอดเสร็จแล้วก็มาจัดการห่อกับข้าวห่อข้าวห่ออาหารต่อ อันนี้ก็ทำกับข้าวเตรียมกับข้าวไว้เมื่อตอนเย็น ตอนเช้าขึ้นมาก็ไม่ต้องทำหยิบกระปุกข้าวก็ไปทำงานเลย พูดถึงเรื่องทานเจเรื่องกินเจอยู่ที่เนี่ยนะไม่ต้องห่วง เวลาไปเข้าร้านอาหารต่างๆอ่ะ ทุกๆที่เขาจะมีอาหารเจขายตามร้านต่างๆ ถึงแม้ว่าร้านนั้นไม่ใช่ร้านเจก็จริง แต่ว่าสั่งเขาว่าฉันกินเจนะ ทุกที่เขามีอาหารเจให้ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะอด บอกเขาแค่ว่าฉันกินเจนะ เออพูดแค่นี้เขาก็รู้ว่าเจกินอะไรได้บ้าง ไม่กินอะไรบ้าง ไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะมาเสิร์ฟน้ำปลาให้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เสร็จไปแล้วอีกเมนูหนึ่งส่วนพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่